วันนี้เรามา ไล่เจียมทอมสัน และมาต่อด้วย
วัดป่า
มาไหว้พระที่วัดป่าศรีโพธิญาณนะคะ
หลวงพ่อทันใจ
หลวงพ่อทันใจ
ที่ไม่เหมือนพม่า
<laughs>
หลวงพ่อแขก
ศาลา มีศาลาสองข้างค่ะ มีบันไดพญานาค สองข้าง เมื่อกี้ตอนขึ้นมาไม่ได้ถ่าย สมาชิกร่วมทางนะคะ
มาก กว้างมาก ยาวจริง ถึงแล้ว หลวงพ่อทันใจ